5 พฤติกรรมเสี่ยงนิ่วในไต 1. การบริโภคอาหารที่มีสารก่อนิ่วในปริมาณสูง เช่น โปรตีน เกลือ และน้ำตาล 2. มีโรคในระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น ไตอักเสบ โรคหลอดเลือดในท่อไต ต่อมพาราไทรอยด์ทำงานมากผิดปกติ โรคลำไส้อักเสบ ท้องเสียเรื้อรัง หรือโรคเกาต์ 3. ดื่มน้ำน้อยเกินไป หรืออยู่ในภาวะขาดน้ำ ควรดื่มน้ำในแต่ละวันให้ได้มากกว่า 8 แก้วต่อวัน เพื่อลดความอิ่มตัวของสารก่อนิ่วในปัสสาวะ และลดโอกาสการก่อผลึกนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ 4. ภาวะน้ำหนักเกิน เป็นสาเหตุทำให้เกิดนิ่วได้ 5. ปัจจัยทางพันธุกรรม คือมีประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นมาก่อน ซึ่งทั้ง 5 ข้อที่ได้กล่าวมานี้ เป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดนิ่ว วิธีป้องกันการเกิดนิ่ว 1. ดื่มน้ำให้เพียงพอมากกว่า 8 แก้วต่อวัน 2. เลี่ยงอาหารที่มีออกซาเลตสูง เช่น งา ผักขม ถั่วต่างๆ 3. เลี่ยงไขมัน อาหารรสหวานจัด เค็มจัด และที่มีกรดยูริกสูง 4. เพิ่มการกินอาหารที่มีแคลเซียมสูง 5. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า